สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดนครนายก กับที่ดินสวย วิวเขาติดถนนลาดยาง อยู่ใกล้โรงเรียนนายร้อยจปร เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เรามีที่ดิน2แปลงที่จะนำเสนอนะครับ แปลงนี้คือแปลงที่1 เจ้าของที่แบ่งที่ดินขาย2ไร่นะครับ เอกสารก็เป็นสิทธิครอบครองเป็นสค1นะครับ ไม่ใช่โฉนดสค1แปลงนี้มีเอกสารใบรว12แล้วนะครับ ใบรว12คือใบรังวัดเพื่อขอออกโฉนดที่ดินจากสำนักงานที่ดินจังหวัดนครนายกนะครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครนายกได้ออกมารังวัดที่ดินแปลงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านเจ้าของที่ดินแบ่งขาย2ไร่นะครับ ให้ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินสค1แปลงนี้ นัดดูพื้นที่จริงได้ทุกวันนะครับ ส่วนราคาไร่ละ 1,200,000 บาท ราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ราคาขึ้นลงอยู่กับท่านเจ้าของที่ดินนะครับ ส่วนราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ ท่านสามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ พิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณี อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 20 เมตรนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้าน น้ำประปา ไฟฟ้าครบนะครับ สัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต Wi-Fi มีครบนะครับ จากที่ดินแปลงนี้ไปอำเภอบ้านนาก็ประมาณ 15 กิโลนะครับ อยู่ใกล้โรงเรียนเตรียมทหาร โรงเรียนนายร้อยจปร 2.2 กิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ 75 กิโลนะครับ จังหวัดนครนายก 31 กิโล แปลงนี้เป็นแปลงที่1นะครับ แปลงที่1ก็จะอยู่ฝั่งทางด้านขวา ของถนน ส่วนแปลงที่2ก็จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้าย ทางเข้าก็จะอยู่ตรงเสาไฟฟ้านะครับ เราจะไปดูแปลงที่2กันนะครับ ส่วนถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะวิ่งออกไปที่อำเภอบ้านนา วิ่งไปโรงเรียนนายร้อยจปร โรงเรียนเตรียมทหาร ไปแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกมิตรภาพบึงไม้ ตำบลชะอมได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ดินแปลงที่2กันแล้วนะครับ ถนนที่เข้ามาก็เป็นถนนสาธารณะ เป็นถนนดินกว้างประมาณ 5 เมตร แยกจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณ 60 เมตร ไฟฟ้าต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหลักเขตแดนก็จะเป็นรั้วลวดหนามตรงนี้ ยาวตรงไปถึงด้านหลังนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่รูปแปลงที่ดินสวยเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เนื้อที่2ไร่นิดๆนะครับ ส่วนเอกสารก็เป็น สิทธิครอบครองสค1เหมือนกันนะครับ มีเอกสารใบรว12รางวัดไว้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างของแปลงที่ดินของเราก็เป็นชุมชนหมู่บ้านนะครับ เราจะถ่ายรอบๆบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงของแปลงที่ดินของเราให้ท่านได้เห็นนะครับ ส่วนถนนที่เราเห็นเป็นถนนลาดยางที่วิ่งออกไปถนนสุวรรณสอนหินกองนครนายก หมายเลข 33 นะครับ ประมาณ 1 กิโล ที่ดิน2แปลงนี้เป็นที่ดินที่สวยนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่แออัด อยู่ในที่โล่ง ลมพัดผ่านตลอดนะครับ อากาศถ่ายเทได้ดีมาก ท่านที่ต้องการทำการเกษตร หรือทำโคกหนองนาโมเดล หรือจะสร้างบ้านเป็นบ้านพักอาศัย ก็เหมาะเลยนะครับ ขุดสระเลี้ยงปลา ปลูกต้นไม้ หรือจะเจาะน้ำบาดาลก็ได้นะครับ เจาะไม่ลึกก็เจอน้ำแล้วนะครับ ส่วนการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีอีกมากมายนะครับ อยู่ใกล้น้ำตกมิตรภาพบึงไม้ น้ำตกหลายๆแห่งที่ตำบลชะอม จังหวัดสระบุรีเพียง 20 กิโลนะครับ อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลก็ 35 กิโล วัดหลวงพ่อปากแดง 21 กิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 75 กิโล อยู่ไม่ไกลนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่มีวิวเขาที่สวยงามนะครับ เรามองจากตรงนี้ไป เห็นวิวเขาสวยงามมากเลยนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะนะครับ ความยาวขนานตามถนนก็ประมาณ 50 กว่าเมตร ส่วนด้านข้างความยาวประมาณ 100 เมตรนะครับ ส่วนความลึกของที่ดินนะครับต่ำกว่าถนนประมาณ 50 เซนติเมตรแค่นั้นเองนะครับ ลักษณะของพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ราบเรียบเสมอกัน ในที่ดินของเราก็จะมีต้นยางนาใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะครับ อายุประมาณ 40-50 ปีนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางขวา ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน แนวเขตแดนก็จะเป็น แนวเชือกที่ดึงมัดตรึงไว้ตรงนี้นะครับ ท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือท่านที่สนใจอยากเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ หรือที่ดินแปลงอื่นๆ ในจังหวัดนครนายก จังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรี และจังหวัดอื่นๆนะครับ ฝากกดติดตาม แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับที่ดินแปลงใหม่ๆนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ